ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับอยู่ที่หมู่สามบ้านไดวังตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ที่แห่งนี้ครับอยู่บนเขาสูงแล้วก็เรียกว่าสลับซับซ้อนด้วยเทือกเขาทีเดียวนะครับกว่าจะมาค้นหาเจอเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนอยู่สองร้อยเจ็ดสิบต้นนะครับแล้วก็เป็นทุเรียนอายุเจ็ดปีก่อนหน้านั้นครับเขาปลูกเงาะครับปรากฏว่าสู้กับลิงไม่ไหวกับการขนส่งไม่ไหวราคาต้นทุนมันก็สูงที่สำคัญอีกครับพอหันมาปลูกทุเรียนเห็นเขาปลูกกันแล้วได้เงินได้ทองปลูกมาเป็นระยะเวลาเนี่ยเจ็ดปีตอนที่มันปีห้านะครับปีที่ห้าปีที่หกนะโอ้โหขอโทษนะครับได้กำไรทั้งหมดนะครับ สองหมื่น บาทสองร้อยเจ็ดสิบต้นอ่อนอกอ่อนใจกับการปลูกทุเรียนเหลือเกินเห็นไปทางไหนก็บอกว่าใบไม่มีนะครับเห็นไปทางไหนก็ต้นเรียกว่าโทรมเหลือเกินมาเจอของดีมาเจอที่ปรึกษาดีพาเข้ามาปรากฏว่าติดอกติดใจตื่นตาตื่นใจกับต้นทุนก็ถูกที่สำคัญครับเห็นเลยพ่นปุ๊บเช้าเย็นเห็นใบทันทีเป็นอย่างไรครับมาติดตามกับสวนทุเรียนแห่งนี้กับผู้ที่มาเป็นที่ปรึกษาและเจ้าของสวนครับสวัสดีครับทองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเจ้าของสวนแนะนำตัวสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะนี่ป้าเจือนะคะตรงแถวกรุงจริงอะไรก็เรียกป้าเจือค่ะเมื่อก่อนสวนทุเรียนป้าเจือนี่ใบไม่มีต้นโทรมมันไม่มีลูกค่ะแล้วทำไงดีอ่ะไปซื้อไอ้โน้นมาใช้ก็ไม่ดีไปซื้ออันนี้มาใช้ก็ไม่ดีดีนั่นแหละไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีแต่ว่ามันแพงมั่งอะไรมั่งพอฉีดไปเจ็ดวันเอาโทรมแล้วทำไงดีว่ากูไปไหนก็ได้ก็ไปเจอน้องก็เนี่ยพี่เจือเอาอันนี้ไป
อ๋อ
อ่ะ
ไปเจอที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แหมนี่คันแนะแค่แนะนำตัวด้วยความตื่นเต้นบอกซะไปหมดแล้วแต่ว่าที่ปรึกษาตอนนั้น
ยาย
ค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าทำไมมาเจอพี่เจือได้อย่างไรครับ
ค่ะชื่อสลินทิพย์บุญโสภาสนะคะหรือแถวนี้เรียกว่าป้าต่ายนะคะ
ครับ
แล้วก็เออไปเจอป้าเจือร้านค้าก็แกก็คุยเรื่องทุเรียนให้ฟังว่าเออใช้ไอ้โน่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีป้าก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์หรือสามเกลอเวิลด์แพลนท์ให้เอาขอยืมก่อนด้วยนะ
ไม่เอาเหมือนกันหมดเลยไม่เอา
เอ้า อ๋อตอนนั้นเราบอกเราบอกว่าไม่เอา
ใช่ไม่เอา
มันก็เหมือนกันหมดที่เจ้าที่ผ่านมา
อ่า ครั้งแรกกันบอกว่าไม่เอาเหมือนกันหมดเลยไอ้เป็นกล่องกล่องแบบนี้ไปดูที่บ้านตามีหมดเลยแต่ไอ้ป้องเขียวนี่ไม่เคยใช้เลยเอาไปเจอหน้าไม่เอาก็ก็ฉีดไอ้อื่นไปก่อนที่ซื้อมาฉีดอีกแล้วก็ไปอีกพอไปอีกว่าให้ยืมก่อนได้ไหมอ่ะสองขวดนี้ยืมก่อนนะสองขวดนี้ถ้าดีแล้วก็สมัครแล้วก็ซื้อเอาไปจ้ะเออเอาไปเอาไปเอาไป
เราคิดยังไงถึงไปยืมเขา
อ้าวก็ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ให้ตังค์เลย
แล้วเรายืมมาแล้วเรามาทำยังไงตอนนั้นสวนทุเรียนเรามันเป็นยังไงพี่เจอ
อ่า ใบก็ไม่ค่อยมี ต้นก็ดูแห้งแห้งอะไรยอดมันก็เป็นเรียวเป็นก้านธูปอะไรแบบนั้นเลยนะว่าเอาบอกแฟนว่าบอกเอาวันนี้ไปฉีดเขาว่าดีนักหนาที่ข้างรถไอ้กระต่ายอันไปดูตาอ่าพูดอย่างนั้นเลยนะ
แฟน
อ่า
ลุงบ่าวได้ใช่ไหม
หน้าลุงบ่าวอะไร
ตอนที่ ลุงบ่าวเขาไปฉีดเนี่ย
แล้ว
เขาเจอคู่หูเนี่ยเขาใช้ตามที่พี่ต่ายว่าถูกไหม
ใช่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 ตามแต่แต่
กระบวนการใช้
แต่แต่บางเอิญเขาเคยเห็นในในโทรศัพท์ในโทรศัพท์
ปรากฏว่าลุงบ่าวดู YouTube
ใช่
แล้วก็เห็นผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้ว
ใช่
แต่เรานั้นไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูไม่ได้เห็นเห็นจากข้างรถกระต่ายผ่านไปผ่านมาผ่านไอมีไวนิว
ข้างรถข้างรถแบบ ที่ป้าจะมีไวนิวสองข้างรถสองแถวไงป้าขับสองแถว
อ๋อ
อืม
ครับ
เออแล้วก็ปิดไว้ข้างรถแล้วพอคือคนในหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นของป้าทุกคน
อ่
อ๋อ
เอ
า
อ
พอเราเห็นปั๊บอย่างนั้นลุงบ่าวดู YouTube ก็มาบอกว่ามันมีของดี
อ่า
อ่า
เขาดูแล้วเขาเห็นผลจริงเพราะมัน่มีคลิปมากมายมหาศาลถูกไหมครับ
ใช เออมันมามากมายเพราะก็
พอมีคลิปอย่างนี้ปั๊บพี่เจือก็เลยบอกว่าเอ้านั่นไปยืมของพี่ต่ายก็แล้วกัน
กระต่ายมา ไม่ก็วันนั้นกระต่ายมาพอดีกระต่ายมา พี่
มีของอยู่แล้ว
มีของอยู่แล้วพี่เจือเอาไปเลยบอกว่าให้ยืมสองขวดนะถ้ายืมสองขวดให้ยืมมันจะเอา แล้วก็ยืมมาสองขวดบอกว่า
เอาละครับ ครับ
บอกลุงบ่าวว่าเอาไปฉีดเลยอันนี้ก็บอกว่าสองร้อยก็สองฝานี่ยี่สิบช้อนอะไรก็ผสมมาผสมเองอะไรแบบนั้นเลยก็ผสมแล้วก็ฉีด แล้วลงไปถึงบอกว่าเออสงสัยของเขาดีจริงไปดูใบจ้ะอืมพอเจ็ดวันยอดมาเต็ม วันแรกพอเห็นนี่ต้นนี้แบบเหมือนต้นนี้ใบจะเหลืองข้างบนเป็นก้านธูปเห็นไหมใบก็นิดเรียวเป็นเป็นเหมือนว่าแมงมันดูดใบอะไรแบบนั้นสงสัยนะ
ครับน้ำเลี้ยงมันไม่พอแล้ว
อ่านั่นแหละน้ำเลี้ยงมันไม่พออ่ะก็เข้าใจอันนี้ปุ๋ยก็ปีหนึ่งใส่สักสองกระสอบมั้ง
สองร้อยเจ็ดสิบต้นเนี่ย
ค่ะ
เราใส่ปุ๋ยเคมี
ใช่
ปีละสองกระสอบ
ใช่
วันแรกที่บอกว่าดีสุดๆเนี่ยคือตอนที่เราเห็นปุ๊บก็คือตอนเช้าเราฉีด
ใช่
และตอนเย็น
พอตอนเย็นมาสักสี่ห้าโมงใบมันจะเป็นมันรู้สึกพอลมพัดแบบนี้มันจะดูผิดผิดตาเลยอาจารย์ดูต้นนั้นนั่นนะมันเพิ่งฟื้นเหมือนกันเห็นไหมเพราะเพราะเพิ่ง้ฉีดมัน
โอ เขาว่าใบผิดตาคือใบมันยังไงครับมัน
ใบมันมันเป็นมันมันมีสีเขียวขึ้นเห็นไหมเมื่อก่อนมันมันแดงใบมันจะมันจะเหลืองเหลืองเป็นก้านธูปแบบนั้นเลย
อ๋อ ครับ
พอใบสีจากเป็นสีเหลืองเหลืองนั้นมันจะเริ่มเขียวถึงบอกว่าสงสัยยานี้นะอะไรเยอะนะทำไมมันเร็วอย่างนี้นึกว่าอย่างนั้นแหละนะ
ครับแล้วพอครบเจ็ดวัน
พอครบเจ็ดวันมันก็หามันมันเขียวไปหมดเจ็ดวันฉีดอีกซ้ำอีก พอสิบห้าวันที่สอง สมัครกันนี่ดีกว่าแล้วแฟนเขาก็บอกว่ากูจะสมัครทางโทรศัพท์ สายไปแล้วสมัครกับกระต่ายไปแล้ว
อืมก็หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตั้งแต่วันแรก
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ตอนเย็นปุ๊บเห็นปั๊บพอเจ็ดวันเนี่ยมันเกิดการแทงยอดอะไรขึ้นมา
อ่า ใช่ค่ะใช่
ใบมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
ต้นที่เคยโทรมใบที่เคยเหลือง
ดีขึ้น
ดีขึ้นเอาละครับมาถึงตรงนี้เราตัดผ่าน
ค่ะอ่า ค่ะ
ว่าใบดี
ค่ะ
ยอดดี
ค่ะ
การเดินของยอดดีใบดีกิ่งก้านสาขาลำต้น
ค่ะ ดี
ดี
ค่ะ
ต้นที่เคยที่คิดว่าคำว่าโทรมของต้นที่เราเป็นเนี่ยในป่าภูเขาอย่างเนี้ย
ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากนี่จากต้นเป็นเรียวแห้ง มันก็ต้นพองขึ้น ใหญ่ขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนต้นมันมันมันแบบแห้งๆอ่ะเห็นไหมแบบเรียวเรียวเรียวอยู่ต้นเล็กอยู่แห้งนี่แล้วก็มันต้นพองขึ้นนี่เหมือนต้นเนี้ยเมื่อก่อนนั้น
อืม
แดงต้นใบอะไรแดงหมดแต่พอฉีดไปฉีดไปบอกฉีดดินบ้างฉีดต้นบ้างฉีดใบอะไรฉีดให้หมด
ครับ ครับ
นั่นแหละก็ดี
อันนี้แหละครับแล้วปุ๋ยทางดินล่ะครับของหญิงเกษตร
ปุ๋ยทางดินค่ะ
เราใช้ไหมครับ
แล้วก็กระต่าย แล้วกระต่ายบอกว่ามีปุ๋ยทางดินด้วยบอกไม่เอา
อ้าว
อ่าไม่เอาไปซื้อจากสหกรณ์มาอ่า
ไปซื้อยี่ห้ออื่นจากสหกรณ์มา
ค่ะไปซื้อสหกรณ์มาก็ใส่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 กระต่ายบอกว่าไอ้นี่ดีนะอย่างนั้นพอดีน้องนัทเขารู้จักกับน้องนัทแต่มาเจอน้องนัทน้องนัทบอกว่าพี่เจอใส่อันนี้เลย ก็ใส่แล้วพอใส่ แตกยอดเลยอาจารย์แตกยอดออกมาเป็นยอดเป็นใบเป็นอะไรหามหมด นั่นแหละสั่งมาขายสิบห้าตันด้วยทีเนี้ย
โอ้โห
อาจารย์
ก็หมายความว่าเรานี่ก็ดื้อพอสมควรนะ
ใช่ดูอาจารย์คิดดูไหมว่าใช้ยี่ห้ออะไรอันนั้นก็ใช้อันนี้ก็ใช้อันนั้นก็ใช้สากลไปติดปุ๋ยก็มาทีสี่หมื่นปีหนึ่ง
ที่คำว่าดื้อเนี่ยผมกำลังมองว่าดื้อเพราะเหตุผลว่า เราไปเสียกับเงินจำนวนมาก
ใช่ใช่ใช่
กับผลิตภัณฑ์อื่น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเลยต้องกลายเป็นคนดื้อเพราะว่ากลัวจะเสียเงินเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ใช่
แต่พอมาเจอเจอผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้นทุนเป็นไงครับ
อ่า ต้นทุนมันถูกมากค่ะ
ครับ
แล้วบางทีเราก็เออมีตังอยู่แค่นี้เออเดี๋ยวเราไปซื้อมาก่อนแค่นี้ก็ได้แต่ถ้ายี่ห้ออื่นพันสองพันเราก็ต้องไปค้างเขาเห็นไหมเขาก็ให้ค้างแต่เขาก็คิดดอกต่ออะไรแบบแบบนั้นแหละ
อ๋อ ผมพักเรื่องตรงนี้ไว้ก่อน มาดูต่อนะครับว่าพักแล้วว่าความดื้อของเรามันเกิดจากเรื่องต้นทุนถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเพื่อเราเห็นใบเห็นต้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยตอนที่มันเริ่มสอนเป็นที่เรียกว่าเริ่มเป็นครั้งแรกอะ
ค่ะ
เราบำรุงปีละสองกระสอบนะครับใช้ปุ๋ยเคมีปีละสองกระสอบ ทุเรียนของเราตอนปีที่สี่ที่ห้าใช่ไหมที่ให้ผลครั้งแรก
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปีที่สี่ที่ห้านั้นเราได้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบต้นเนี่ย
ค่ะ
มันกี่กิโลกันกี่ลูกกันครับเล่าให้ผมฟังนิดเถอะ
ตอนนี้สองลูกกี่ปีนะได้สักห้าหมื่นได้หกหมื่นได้ไหม
ครับสี่ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ได้เงินทั้งหมดห้าหมื่นหกหมื่น
ค่ะ
พูดแล้วก็เหมือนกับพูดเล่นแต่ในใจนั้นมันเหมือนสะท้านในใจเหมือนกัน
ใช่ใช่
ว่าลงทุนไปตั้งเยอะแยะ
อ่าใช่
บุกป่าฝ่าเขาขึ้นมา
ใช่
ทำงานด้วยความยากลำบากแล้วต้องขนลงไปข้างล่าง
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
ขนปุ๋ยขึ้นมาข้างบน
ใช่
แค่ต้นทุนพวกนี้ก็หมดแล้ว
ใช่
เรื่องการใช้แรงเรื่องของ
ใช่
การที่ขึ้นลงเขา แล้ว
เนี่ย
พอหลังจากที่เราเห็นว่า
ดีขึ้น
ปีนี้ เราใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเริ่มใช้สามเกลอตั้งแต่เมื่อไหร่
สามเกลอนี่ก็ปีหนึ่งกับสองเดือนค่ะ
ปีสองเดือนใช้ปีหกหกมาจนถึงปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ถึงต่อปีหกเจ็ด
ค่ะ
ใช้ในการบำรุงดูแลต้น
ค่ะใส่
และทำดอกด้วย
ค่ะใช้หมด
ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
จะมาเลยไม่เคยใช้อะไรเลยตั้งแต่รู้จักไอ้ตัวนี้มา
ตอนเนี้ย หลังจากบำรุงใบ บำรุงต้นเห็นต้นกลมขึ้นมาอ้วนขึ้นมา
ค่ะค่ะ
กิ่งก้านสาขาแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ
ใบสวยงามเป็นมันขึ้นมา
ค่ะ
ดอกเป็นยังไง
โอ้ยออกดอกมาต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้พอมาถึงเห็นเห็นนะดอก ช่อช่ออาจารย์ช่อไม้อะดอกดอกอู้ใหญ่กว่าปะ แล้วบอกผัวว่าไง เอาลงให้หมดไม่ต้องไว้
เอ้า
ก็มันเป็นแบบไหนอะมันไม่เยอะเราทำทีเดียวให้เยอะถ้ามันเป็นแบบนี้มีอยู่สองต้นนั่นไหนต้นมาก่อนนั่นแหละกับต้นนั้นถามมาเกินดอกดอกแรกเพื่อนเลยอาจารย์ออกมาดกมากเยอะมากเลยดอกกันนะ เอาลงมาบ้าไม่ต้องเอาไว้ไว้สำเร็จไม่ต้องเอาไว้บ้าว่าว่า ขายได้กี่หมื่นวันนั้นสี่หมื่นสองต้นนั่นนะนั่นสองต้นนั้นนะขายได้สี่หมื่น
อืม ดีไม่เอาออกนะ
เหรอ
ค่ะไม่เคยได้เลยอาจารย์เป็นปีก็ไม่เคยได้สองต้นนั้นฉีดฉีดไปเลยฉีดไปฉีดไปแบบไหนก็ได้สองโอ้ล้นเลย
ดีใจไหม
อืม
จากที่สี่ปีได้ห้าหมื่นนี่ปีเดียวได้มาสี่หมื่น
ใช่ นั่นแหละ
สอง
ใช่
จากการ
ต้น
สองต้น
พ่น
สอง
อ่า
สองต้น
ต้น
หน้าสองต้นได้สี่หมื่น
ไอ้นี่ถือว่าเป็นเรียกว่าตัวที่ทำให้เราจะต้องเอาผ้าแดงผ้าเจ็ดสีไปผูกเลยนะ
ใช่
เพราะว่าทำให้เราเนี่ยเห็นหน้าเห็นหลัง
ใช่ เนี่ยพวกอาจารย์ใช่ใช่
ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่เป็นต้นแบบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จากการใช้สามเกลอแล้วต้นอื่นๆล่ะครับในปีนี้
เพราะ เนี่ยปีนี้ก็เนี่ยอาจารย์ดูปีนี้ก็ออกเยอะต้นนั้นก็ออกเยอะต้นนั้นก็ตัดไปเยอะเลยนะต้นนั้นอ่ะก็ตัดเยอะ
ที่เห็นมีบางต้นก็ต้นใหญ่มากเลยนี่ปลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ อันนี้อันนี้หลายปีแล้วตั้งแต่พร้อมเหาะโนตั้งปีอ่า
พร้อมเงาะ
พร้อมเงาะปลูกพร้อมเงาะ
ค่ะเพราะเพราะ
โอเคแต่ว่าทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลย
ใช่ต้นนี้
ทั้งต้นเก่าต้นแก่
ใช่ค่ะดีหมดนี่ต้นนี้จะตายเลยนะ
ครับ
มีแต่แต่ต้นใบไม่มีและตายต้นนี้กูว่าตายแล้วตายแล้วกูว่าอย่างเนี้ยนะ แล้วก็นั่นแหละฉีดต้นบ้างฉีดโคนบ้างฉีดอะไรบ้างยอดมันออกมา
อืม ครับ เอาละครับเห็นอย่างนี้นะครับ เอาละรวมทั้งหมดเนี่ยดีแล้วอะไรเหมาะสมแล้ว
ค่ะ
ไอ้สองต้นนั่นก็ถือพิเศษเมื่อปีที่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดอกเต็มไว้เต็มได้มาสี่หมื่น ปีเนี้ยเราคาดว่าทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทั้งเขาลูกเนี้ย
ค่ะ
เราคิดว่ามันจะได้สัก กี่กิโล
ปีนี้ ปีนี้เหรอขอสองโลพอ
อะไรสองโล
เงิน
เงินเลย
เงินสองโลก็สองล้านสิ
ใช
โล่ละล้าน
ใช่
โอ้โหนี่มิน่าด้วยความอัดอั้นตันใจหรือยังไงไม่ทราบ
ใช่ อา
พรั่งพลูด้วยความสุข ถามจริงๆเถอะว่า ตอนที่เราจะคิดไหมว่า รูปทรงของมันเนี่ยนะครับกับที่มันออกมาเนี่ยแล้วเราจะได้เงินสองสอง
สองโล
สองสองลูกเนี่ยสองสองโลเนี่ยนะสองโล
สองโลค่ะสองโล
ลูกของมันเนี่ยเรามั่นใจยังไงว่ามันจะได้เงินสองโล
อ๋อลูก
ลูกมันมีสักกี่โลกันนะต่อลูกเนี่ย
ลูกมันสวยผิวมันดีเห็นไหมผิวมันสวยหนามสะอาดลูกสะอาดขั้วมันยาวหนามอะไรนี่
น้ำสะอาด อืม น้ำเขียวเนาะ
หนามเขียวด้วย
อืม
เหรอ
ค่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่ยกภูเขาบอกว่าใส่ยกภูด้วยฉีดน้ำเขียวด้วยบอกว่าลองไอ้นี้ไปเลยสักครั้งหนึ่งว่าไงว่ากันให้ลองไปเลยเดี๋ยวถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากันต้องไปซื้อฉีดน้ำเขียวก็ไม่ต้องยกภูก็ไม่ต้องเอาไอ้นี่อย่างเดียว
อ๋อ
อืมไม่ต้อง
อ๋อ
อืมไม่ต้องใส่อะไรเลยไม่นี่ไม่ใส่อะไรฉีดไอ้นี่อย่างเดียวพอตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าดีจริงและไปจันทร์นะขนาดที่จันทร์ก็ยังแน่ฟังว่าเออพี่ใช้อย่างนี้อย่างเดียวไม่ต้องใช้อะไรกลับมาก็ไม่เชื่ออะไร
ใส่อะไรนอกจากไอ้นะ อืม
ใช้ไอ้นี่อย่างเดียว
ครับ
ใช้หมดใช้ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็ดีมาก
นี่ถ้าผมไม่ตัดบทก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับกว่าจะเสร็จสิ้นของความตื้นตันใจ
ใช่ ค่ะแล้วแต่อาจารย์
ค่ะ
ของความมีพลัง
ใช
อ่าใช่ใช่
่
เพราะอยากจะถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้ว่าสิ่งที่เธอนั้นนะครับอัดอั้นตันใจลุงบ่าวจบด้านการเกษตรมาปีหนึ่งใส่ปุ๋ยสองถุง
ตรงสูง
นะครับ สองถุงเท่านั้นเองสองกระสอบ และที่สำคัญคือปล่อยให้ฟ้าฝนเทวดาได้ดูแลอุ้มชู
สวนขวากฟ้าไงอาจารย์สวนขวากฟ้าสวนขวากฟ้า
ครับสวนฝากฟ้า นะครับ ก็ถือว่าชื่อสวนฝากฟ้านั้นอยู่ในความทรงจำที่สำคัญครับเกินเดินทางลำเลียงต่างๆลำบากยากเย็น
ใช่
แล้วได้เงินมาสี่ปีได้เงินทั้งสวนเนี่ยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบต้นเธอได้เงินมา ห้าหมื่น บาท จนวันนี้สองต้น ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเข้าไปบำรุงดูแลรักษาเธอได้มา สี่หมื่น นะครับอายุเจ็ดปีที่สำคัญปีนี้เธอบอกบำรุงเต็มสปีดมีอะไรฉีดพ่นเท่าไหร่เธอใช้หมด เธอบอกว่าปีนี้จะได้รับเงินถึงสองกิโลกิโลละหนึ่งล้านบาทสองกิโลสองล้านบาทนี่แค่ประมาณการนะครับยังไม่ได้เก็บจริงเพราะยังเห็นอยู่เต็มต้นเธอบอกว่าเมื่อก่อน คนเขาบอกกันทั่วว่าต้องใช้นะครับอาหารพืชที่มายกภูด้วย และทำหนามเขียวด้วยซึ่งก็เป็นเคมีทั้งนั้นที่การยกภูทำหนามเขียวแต่เธอบอกว่าใช้สามเกลอก็พอแล้วมันทั้งหนามเขียวก้านยาวยกภูด้วยสวยงามสีสันสดใสเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวท่านดูจากการที่เราถ่ายทำให้ท่านดูว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงเพราะความพรั่งพรูและความที่เรียกว่าอัดอั้นตันใจกับการไม่ได้เงินจากการทำการเกษตรที่เปลี่ยนสวนจากเงาะมาเป็นสวนการเกษตรเธอภูมิใจมากอยากจะบอกความภูมิใจนี้ไหมครับกับเกษตรกรที่ว่าหมดหวังกับการที่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างแล้วก็เลือกหลายผลิตภัณฑ์สุดท้ายเราอยากจะบอกไหมว่าผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจเราตรงใจเราฟื้นฟูต้นได้ดีอย่างเราและสามารถมีเงินนะครับที่เรียกกันว่าสองโลในปีนี้เป็นอย่างไรเชิญบอกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าป้าเจือนนะคะ ภูมิใจมากค่ะภูมิใจที่ว่าหนึ่งเราไม่ต้องเสี่ยงกับเคมีไม่ต้องเสี่ยงกับสารทุกอย่างนิดไอ้นี่มันไม่มีสารอะไร แต่เราใช้ไปถูกใจที่ว่าหนึ่งใช้สองตัวสามตัวได้ผลทุกอย่างภูก็ไม่ต้องยกภูไม่ต้องฉีดฉีดน้ำเขียวไม่ต้องฉีดไอ้มันวิ่นไอ้อะไรเขาเรียกให้พวงมันยาวๆไม่ต้องเลยใช้สามเกลอนี้อย่างเดียวแล้วได้ผลจริงๆมากค่ะ
<laughs> ย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่า
ใช่ถ้าใครใช้อยู่ขอให้ใช้ต่อไปนะคะ
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เราเองคงจะมีความสุขที่ได้มาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับเกษตรกรที่กำลังลังเลถูกไหมครับ
ค่ะ
ในฐานะของพี่ต่ายครับอยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า เอ่อ อยากให้เพื่อนชาวเกษตรอะใช้ ใช้คู่หูมหัศจรรย์เยอะๆค่ะ
ไม่ต้องเสี่ยงอันตราย
เอ่อ ไม่อันตรายค่ะเอ่อ
ใช่ค่ะ
มีแร่ธาตุอาหารครบหมดสมบูรณ์ทุกอย่าง เอ่อ ก็พยายามไปแนะนำคนในบ้านพี่ตำอะนะคะ ให้ใช้กันทุกครัวเรือนเลย
ครับนี่คือพลังของเกษตรกรยุคใหม่ครับที่เรียกกันว่ามองหาอะไรมากมายในชีวิตที่สำคัญครับทุกคนนั้นมีภาวะอยู่อย่างหนึ่งคือภาวะของการใช้เงินถ้ามันอะไรที่ลดต้นทุนก็เท่ากับเพิ่มพูนพลังใจให้กับนักการเกษตรว่าสามารถจะมีผลผลิตในวันข้างหน้าได้อย่างมากมายวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ภูมิใจแล้วก็สุขใจจริงๆครับที่มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอโอกาสหน้าจะไปติดตามพี่น้องทั่วท้องถิ่นไทยที่มีปัญหาด้านการเกษตรว่าท่านนั้นทำไมถึงยังจมอยู่กับปัญหาวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยเหลือท่านได้โอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ